สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้เสนอตอน HIRAGANA เรงชูนะครับ ก็ฝึก HIRAGANA กันต่อนะครับโดบุสึอิเกมโนะตอนที่ห้าอุซุย HIRAGANA โอเอ็มปิสึเดนะโซริมาโชนะครับ ไปลุยกันเลย เริ่มต้นจากตัวนี้ ขีดซ้ายขีดขวาออกเสียงว่าอินะครับ สีกับหัวก็คือคะจำกันได้แล้วใช่ไหม แล้วก็มีตรงนี้อ่าตัวนี้อ่านออกเสียงว่าอีกะ อีกะนะครับ ก็คือปลาหมึกนะครับ บ้านเราจะคุ้นเคยกับปลาหมึกตัวแบบนี้เนาะ ปลาหมึกย่างนะครับ หาเรื่องหิวอีกแล้ว ต่อไปตัวนี้ครับ สี่กับหัว เป็นตัวคะใช่ไหม แล้วก็ขีดซ้าย แล้วก็มีตัวโคอ่านว่านิ ออกเสียงว่าคานิคานิก็คือปูนั่นเองนะครับ ปูย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด หิวอีกแล้ว <laughs> ต่อตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ ตัวบวกทะ แล้วก็นี่ครับ มีสองขีดนี้อ่านว่าทะนะครับ แล้วก็โค อ่านว่าทะโกะ ทะโกะนะครับ ก็คือตัวนี้หมึกยักษ์นั่นเองนะครับ ทาโกยากิของกินอีกแล้ว <laughs> ที่ผ่านมาคือเจอยากิสามตัวแล้วเนี่ย ย่างย่างย่าง อู้คิดก็อร่อย ต่อนะครับ คุ แล้วก็เลขห้าละ ขีดซ้ายแล้วก็บวกเป็นเค มีสองขีดจะเป็นเสียงขุ่นครับ เป็นเงะ นะครับ อันนี้จะอ่านออกเสียงว่า คูลาเกะ คูลาเกะ นะครับ ก็คือแมงกะพรุนนั่นเอง อ่า ไม่เคยกิน <laughs> เขาย่างกินกันไหมเนี่ยแมงกะพรุนเนี่ย อันนี้ไม่รู้แต่แมงกะพรุนในนี้น่ารักมากเลยดูปากเขาสิ เหมือนปิกาจูเลย <laughs> ต่อนะครับ ตัวนี้มีหูแล้วก็แลบลิ้นออกเสียงว่าฮิ ตัว Y ออกเสียงว่าโท แล้วก็เลขเจ็ดโค้งไปข้างหลังเนี่ยคือ เท มีสองขีดเสียงจะขุ่นเป็นเดะ อ่านออกเสียงว่าฮิโตเดะ ฮิโตเดะ นะครับ ก็คือตัวนี้ปลาดาว ซึ่งฮิโตะแปลว่าคนเทะก็คือมือครับ ญี่ปุ่นเขามองว่ามันมันไม่ใช่ดาวนะ มันเป็นมือ <laughs> ต่างกันกับบ้านเราเนาะ บ้านเราเห็นเป็นดาวเขาเห็นเป็นมือได้ไงวะหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ห้านิ้วเหมือนกัน หรือเปล่า <laughs> สุดท้ายตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ปูเซฉวนเนาะ น่ารักดีอะ ชอบรูปเนี่ย เริ่มต้นจากตัวยะ ขีดตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อยขีดมาปิดเนาะ แล้วก็ตัว y คือโท สองขีดเสียงขุนเป็นโดนะครับ สี่ สี่คว่ำหัว <laughs> เป็นคะ แล้วก็สุดท้ายคือตัวลินะครับ ออกเสียงว่ายาโดคาริ ยาโดคารินะครับ ก็คือปูเซฉวนนะครับยาโดก็คือที่พักครับ คาริก็คือยืม ก็คือเขายืมที่พักของคนอื่นมาใส่ อารมณ์ประมาณนี้มั้ง ที่มาของชื่อของเขานะครับ โอเค สุดท้ายฝึกการออกเสียงกันนะครับ เริ่มต้นจากปลาหมึก อิกะ ปู คานิ อันนี้ปลาหมึกยักษ์ ทาโกะ แมงกะพรุน คุราเกะ แล้วก็ปลาดาวนะครับ ฮิโตเดะ ปูเซฉวนก็ยาโดคาริ โอเค จบแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้เราก็ได้ตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นนั้นเนี่ย ตัวไหนใหม่บ้างเนี่ย อืม ก็จะเป็นตัว ยะหรือเปล่านะ ยะเราไม่ค่อยคุ้นเนาะ ตัวแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวไหนอีกนะ ตัวเคก็ไม่ค่อยออกมามั้ง ตัวพวกนี้นะครับ ตัวเทเนี่ยครั้งแรกมั้งเนาะ อ่า โอเค นะครับ เราก็ฝึกทีละนิดนี่แหละนะครับ ตอนที่ดูคลิปของพี่ริวเนี่ย ก็เตรียมกระดาษปากกาหรือดินสอไว้ แล้วก็พยายามฟังไปเขียนตามไปออกเสียงตามไป แล้วก็ดูภาพไปนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่กดถูกใจแชร์ subscribe นะครับ เดี๋ยวว่ามาตัก บ๊ายบาย